สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แอดมินเพจข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมินะครับ สิพามาเฮ็ดกินแซ่บๆ ของอร่อยอร่อย วันหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ แต่แอดกะชอบมาเฮ็ดวันอาทิตย์ เพราะว่าแอดหยุดวันอาทิตย์นะครับ บางเทื่อก็ได้หยุด บางเทื่อก็บ่ได้หยุด แอดมินเพจสิพามาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ สู่ไทภูเขียวกินนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้กับแกล้ม ได้เบียร์จักขวด 2 ขวด 3 ขวดนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลย อันนี้แฟนแอดก็ไปซื้อหมูมาจาก CP เฟรชมาร์ทภูเขียวนะครับ ก็ซื้อมาอย่างละกิโลนะครับ ก็เบิดเงินอยู่ประมาณ 200 นี่ละ ก็สิเป็นขาหมูกับคั่วตับนะครับ หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อหมูอีแปะนะครับ ก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ มันก็สิมีพังผืดติดมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นขาหมูนะครับ ที่ซื้อมาเป็นขาใหญ่ติดกระดูกนะครับ ก็สิเป็นเนื้อติดขานะครับ ก่อนอื่นก็เอาเกลือครับ ลงมาคลุกคลุกคลุกเข้าให้มันเข้ากัน เพื่อล้างความคาวของหมู ล้างเลือดออกให้ดีๆ แล้วก็ให้น้ำเกลือมันซึมเข้าไปในเนื้อหมู เพื่อให้มันมีรสชาติอันอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็ให้หมูบ่ได้มีกลิ่นนำ ก็ล้างต่อไปเรื่อยๆ จักสองสามน้ำนะครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ พอหมูมันโดนน้ำเกลือเข้าไป มันก็สิออกสีสันสดใส ทีนี้ก็เฮาก็มาสับมาซอยนะครับ ให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ เพื่อจะให้ลมปากนี่ละนะครับ คันชิ้นใหญ่หลายก็เข้าปากบ่ลมก็สิกลืนยากนะครับ ก็ซอยแล่เนื้อหมู มีดต้องเข้าเด้ครับ ถ้ามีดบ่เข้าแสดงว่าย้านเมียนะครับ แต่ว่าแอดบ่ย้านเมียดอกเด้ครับ เพราะว่ามีดมันเข้าฝนทุกมื้อทุกอาทิตย์นะครับ ก็พอได้เป็นชิ้นเป็นคำ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำไว้จักหน่อยจักคราวนะครับ ก็สิเป็นลูกเต๋า เป็นชิ้นๆ จั่งซี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเฮาก็สิเอาพริกแห้งมาคั่วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย คั่วให้มันหอมนะครับ ให้มันเหลือง ให้มันหอม จะได้เอาตบท้ายเวลาต้มยำขาหมูรสแซ่บของเฮา แล้วก็มาตั้งน้ำให้เดือดไว้นะครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับ เครื่องก็สิมี พริกสดนะครับ มีมะเขือเทศ มีรากผักชี มีกระเทียม มีหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็สิมีใบผักชีใบเลื่อย มีต้นหอมนะครับ ก่อนอื่นเราเอาตะไคร้มาหั่นมาซอย เป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ ชิ้นๆ นะครับ มีดแอดกะเข้าๆ นะครับ ฝนทุกมื้อ แต่แอดชอบมักเฮ็ดกับข้าวใส่มีดเหล็ก เพราะว่ามันฝนแล้วมันเข้าดี คันใส่มีดสแตนเลส มันใส่สองสามเทื่อมันกะทื่อ มันกะบ่เข้า แต่ว่าแอดชอบนะครับ มีดเหล็ก กะใส่ตะไคร้จักสี่ห้าต้นนะครับ กะเด็ดเอามาจากหลังบ้านนี่แหละครับ แอดกะมีสวนหลังบ้านนิดๆ หน่อยๆ ปลูกใส่กระถางปูน ปลูกใส่กระถางดินเผาไว้ พอได้กิน พอได้แก้ขัด เวลาบ่มียามออกยามคืนนะครับ แล้วก็ทุบพริก สองจักสี่ห้าเม็ด พริกแดงชี้ฟ้าเด้อครับ เอาไปใส่ พักเอาไว้ เตรียมเครื่องให้พอ เอามะเขือเทศหรือบักเขือส้มก็ได้นะครับ มาหั่นเป็นสี่ส่วน ผ่า ผ่า ผ่านะครับ ผ่าออก ผ่าออกเป็นจักห้าหน่วย 10 หน่วยก็ได้ ผู้ใดมักแซ่บก็ใส่หลาย เพราะว่ารสชาติของบักเขือเทศที่เฮ็ดให้ต้มขาหมูของเฮาได้รสชาติส้มป่อยลอย ส้มพอดี บ่ต้องใส่บักนาวก็ได้ แต่ว่าต้องใส่บักขามนำเด้อครับ เวลาต้มขาหมู แล้วก็เอาหัวหอมหัวใหญ่นะครับ มาปอกเอาเปลือกมันออก แล้วก็มาผ่าเป็นเฟืองเป็นเฟืองเป็นซีกนะครับ เพื่อจะได้รสชาติหวานของต้นหอมอีกคือกันนะครับ ใส่บักเขือเทศก็หวานบ่พอแล้ว ก็ต้องมาใส่ต้นหอม ให้มันมีรสชาติหอม แล้วก็หวานต้นหอมนำ หัวหอมนะครับ หัวหอมแดงใหญ่นะครับ ที่เขาเอามาไว้ใส่ยำนะครับ พอได้จักคราวกะ พอน้ำมันเดือดปุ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 ดนะครับ ก็ลองเอานิ้วจุ่มเบิ่งว่าฮ้อนบ่ฮ้อนนะครับ จะบ่กล้าจุ่มดอกครับ ย้านมือพอง บัดทีนี้เฮาสิเอาเนื้อปรุงที่ซอยไว้ที่เอาน่ะเทลงไปครับ แต่อย่าคนนะครับ มันสิคาวนะครับ ถิ่มไว้จัก 30 นาที หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ตุ๋นไว้นะครับ ที่เฮาใส่เกลือไว้แล้วนะครับ แล้วทีนี้เฮาก็มาฉีกใบบักกูดนะครับ เป็นแผ่นเป็นซอง เอาก้านมันออก ให้ได้จักกำมือหนึ่งนี่แหละครับ มันสิหอมใบบักกูด แล้วก็เฮาก็มาเอาฮากผักชี ฮาก ขึ้นฉ่ายนะครับ ที่เฮาเตรียมเอาไว้ เตรียมเครื่องเอาไว้ก็สิมีเนี่ยครับ ที่ว่าแอดซอยเอาไว้แล้วนะครับ ต่างๆ เตรียมพร้อมแล้ว เนื้อหมูเฮาก็ตุ๋นเอาไว้ ตุ๋นเอาไว้ให้มันเปื่อยนะครับ ให้มันเข้าเกลือดีๆ นะครับ ทีนี้พอฟองมันมี เฮาก็มาแซนเอาฟองออก เอามาแซนเอาฟองออกที่มันเป็นคราบขาวๆ ที่บ่น่ากิน เฮาก็แซนออกนะครับ ให้น้ำมันใสนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อย ต้มไปเรื่อยๆ ก็แซนออกให้มันเบิดนะครับ คันได้จักกักจักโบกก็คือสิดีนะครับ แต่มื้อนี้แอดบ่ได้กินดอก มื้อนี้ก็เลยบอกว่ามาเฮ็ดกับข้าว นี่ครับ สวนหลังบ้านของแอดนะครับ ก็จะมีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ข่านะครับ เอาไว้ใส่ยามแก้ขัดนะครับ ข่าชายก็มีนะครับ บักต้นบักกอน้อยก็มี ตะไคร้ก็มี ก็ปลูกพอได้กินพอแก้ขัด อันนี้ก็เริ่มเปื่อยเริ่มตุ๋นเริ่มหลายชั่วโมงแล้ว ทีนี้ก็เฮาสิเอาเครื่องใส่ละบัดนี้ครับ เอาเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมกระเทียม มะเขือเทศนะครับ หอมหัวใหญ่เทลงไป ตุ๋นไปอีกจักคราวหนึ่งครับ จัก 30 นาที ค่อยสิให้มันเข้าเครื่องดีๆ แล้วก็คันมีคนอร์ก็ใส่คนอร์ก็ได้นะครับ จักสองก้อน แล้วแอดก็สิมาเตรียมเครื่อง หอมใบเลื่อยหรือหอมเปรย์ แล้วก็หอมขาวนะครับ หอมขาวแล้วก็มีใบผักชี ใบอิหยังก็ใส่โลดครับ ที่มันเป็นเครื่องหอม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายหอมหลาย ดับคาว ดับกลิ่นนะครับ ใส่ คันมีอันใดก็ใส่อันนั้น คันบ่มีก็บ่ต้องใส่ มีอันใดหนึ่งก็ใส่อันนั้นล่ะครับ คันมีแต่หอมเปรย์ก็ใส่แต่หอมเปรย์ คันมีแต่หอมขาวก็ใส่แต่หอมขาว แต่ว่าแอดมีทุกหอมครับ ใส่มันทุกหอมเลย กลิ่นมันเริ่มมาแล้วครับ กลิ่นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เริ่มหอม เริ่มนัว กลิ่นมันสิออกนะครับ กลิ่นจากหม้อที่เฮาต้มไว้นะครับ หมู บ่ว่าสิเป็นหมู บ่ว่าสิเป็นเครื่อง มันก็สิได้กลิ่นหอมอร่อยขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้เฮาก็มาเตรียมเครื่องตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับ พักไว้ กลับมาเบิ่งหม้อของเฮาครับ พอมันเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ คนอร์สองก้อน เอาคนอร์ต้มจืดและคนอร์ต้มยำก็ได้ ใส่จักสองก้อนเพื่อชูรสชาติ ให้ซดน้ำโกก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 นะครับ อร่อยอร่อยนะครับ มื้อวันหยุด มื้อผู้ใดที่หยุดเสาร์อาทิตย์ จะเฮ็ดกินวันเสาร์ก็ได้ เฮ็ดกินวันอาทิตย์ก็ได้ ได้เบียร์จักขวดสองขวดนะครับ กินแล้วก็นอน ครับ พักผ่อนนะครับ แต่แอดก็สิหยุดวันอาทิตย์พักผ่อน ก็เลยมาเฮ็ดต้มยำขาหมูให้เพื่อนๆ ได้ชม แล้วก็เอาไปเฮ็ดกินนำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ หน้าตานะครับ เด้งๆ เด้งๆ นะครับ มันก็สิออกแดงๆ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บนะครับ ตาแซ่บตานัว สุดท้ายแล้วเฮาก็เอาผักตบลงไปครับ โอ้ ใส่เป็นกะละมังเลยครับ แอดอะ อยากให้มันหอมมันแซ่บนะครับ บ่ต้องใส่หลายคือแอดก็ได้เด้อครับเด้อ อันนี้แอดมักหอมหลาย มักเครื่องผักหลาย ก็ต้องใส่ให้ถึงเครื่องให้มันหอม มันหอมเป็นตาแซ่บ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เฮาก็สิเอาพริกที่เฮาคั่วไว้ตอนแรกนะครับ กับน้ำมัน น้ำมันของพริกนะครับ ให้มันหอม เทลงไป ตบท้ายด้วยน้ำปลาโรยหน้าให้มันได้กลิ่นน้ำปลาจักหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดมักส้มก็บีบบักนาวเพิ่มนะครับ นี่คือครัวไทภูเขียวนะครับ ของแอดครับ ผู้ใดเอาไปเฮ็ดกินนำได้เด้อครับ